เจ้านำคนทุจริตการสอบหุ้ยซื่อ ทั้งยังประนามบัณฑิต ผู้ใดเห็นแล้วไม่อยากตีบ้าง ทุกท่านว่าข้าพูดถูกไหม
มาเลย
หวานเจี๊ยบ องค์รัชทายาทมองตาก็รู้ใจเช่นนี้ ท่านกับพี่อันเลอร์ช่างเป็นคู่บุพเพสันนิวาส
ท่านโหน้อยจ้ะไม่ได้เจอกันสนาน
ไอ้ใต้เท้าเหริน ใต้เท้าเหรินผู้นี้มีคุณธรรมยิ่งล้างมลทินให้กับข้า
ไม่หรอก
นับจากวันนี้ไปเราก็คือเพื่อนตายนะ
ได้ช่วยเหลือท่านโหน้อยนับเป็นเกียรติของเดินอันเลอร์
ได้เลย
ท่านโหน้อยรีบหนีไปองค์รัชทายาทจะจับท่าน
จริงดิ ไปละ
อ้าวท่านโหน้อยไม่ได้หมายถึงทางนั้นทางนี้ทางนั้นทางนี้ทางนี้ทางนี้เร็วหน่อยเร็ว
มันไม่ให้หนีเลย
ท่านโหน้อยจะไปไหนเหรอ
โธ่เอ้ยดูสมองข้าสิลืมไปเลยเขายังมีผู้ช่วยอีกนี่ท่านโหน้อยมาทางข้า ข้าช่วยท่านเอง
ลื่นเฉยเลย ปล่อยข้านะ
อย่าขัดขืน
ปล่อยข้านะ ปล่อย
อย่าขัดขืน
เหตุใดองค์รัชทายาทถึงต้องมาจับข้าด้วยล่ะ
เหตุใดข้าต้องจับเจ้าเจ้าย่อมรู้อยู่แก่ใจ
พ่อข้าคือจงอี้โหส่วนข้าคือท่านโหน้อยองค์รัชทายาทจะจับข้าไม่ได้หรอก
ลั่นแจเหลวไหลกูฉีซ่านเจ้านี่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเอาซะเลยผู้ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเจ้าบิดาของเขาเป็นฮ่องเต้ที่ต้องโดนจับน่ะเป็นเจ้า
องค์รัชทายาทจะจับข้าก็ได้แต่เจ้าเป็นผู้ใดกันเหตุใดจึงกล้าตีข้าเจ้าปล่อยนะ
อย่าขัดขืน เจ้านำคนทุจริตการสอบหุ้ยซื่อทั้งยังประนามบัณฑิตผู้ใดเห็นแล้วไม่อยากตีบ้างทุกท่านว่าข้าพูดถูกไหม
มาเลย
เหยียบย่ำเหยียบย่ำโอ้โห
ท่านโหน้อยรีบหนีสิ
นั่นล่ะเจ้านี่มาช่วยข้าซิ
ท่านโหน้อยคนเยอะยิ่งนักข้าช่วยท่านไม่ได้จริงๆท่านอวยพรให้ตัวเองเถิด อยากร่วมด้วยหรือไม่เพคะ ปิดประตูตีแมว แมวโดนดู
หวานเจี๊ยบ องค์รัชทายาทมองตาก็รู้ใจเช่นนี้ท่านกับพี่อันเลอร์ช่างเป็นคู่บุพเพสันนิวาส
คู่บุพเพสันนิวาสอะไรนะ
เออคู่เออ คือเออเออคู่หูที่ดี
เกือบจะดีอยู่ละ ลองล้มดูบ้างไหม
ผมไปหมดแล้ว
พอได้แล้วเนอะ เดี๋ยวก็ได้ตายจริงๆหรอก
ได้ขอรับ หมดโควต้าแล้วมามามาพอได้แล้วเดี๋ยวก็ตายหรอกพอพอพอ
แล้วตีกันเบาๆหน่อยนั่นท่านโหน้อยใช่นะ สะใจนิดนึง
ดูสิถูกโบยใหญ่แล้ว โดนโบยสลังแอ่นเป็นไม้อัดเลย
แต่เท้าเป็นขุนนางดีนะ เลิกโบยเถอะ
ระฆังชิงหลงไม่ได้ถูกเคาะดังมาหลายปีแล้ว หวงใต้เท้าหวงผู้นี้ยอมโดนลงโทษโบยสามสิบทีและเดิมพันชีวิตการเป็นขุนนางด้วยการเคาะระฆังเรื่องที่ถูกใส่ร้ายไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะ
เจ็บแทนเลย
ทนได้ไงก็ไม่รู้
ฝ่าบาท ฝ่าบาทใต้เท้าหวงผู้ช่วยผู้พิพากษาแห่งศาลต้าหลีนำขุนนางศาลต้าหลีนับสิบคนมาเคาะระฆังชิงหลงเพื่อวิงวอนฝ่าบาทให้ทรงมีราชโองการสืบคดีการทุจริตให้ถึงที่สุด
จวนจงอี้หง
เฮยจันล่ะ
บอกว่าจะเอาบันทึกไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทแต่ว่าตอนนี้ ขุนนางทั้งศาลต้าหลีไปเคาะระฆังชิงหลงเรื่องนี้ปิดบังต่อไม่ได้แล้ว เหรินอันเลอร์นางไม่ได้มาได้หรอกนะ
คิดไม่ถึงว่านางที่เป็นเพียงโจรสลัดเพื่อปีนขึ้นมายังเตียงมังกรขององค์รัชทายาทจะกล้าล่วงเกินท่านโหจริง
ๆครั้งนี้ข้าเป็นคนประมาทเอง
ลีโย เตรียมรถมา ไปส่งท่านโหเข้าเฝ้าฝ่าบาทด้วยตัวเอง
ขอรับ
เวลาไม่คอยท่าท่านโหรีบไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทยอมรับผิดกับพระองค์ด้วยตัวเอง
ตัดสินด้วยความเที่ยงธรรมชัดเจน ขุนนางผู้กระทำผิดลีชงเอิน
เขาจะหาว่าเราก่อม็อบไหมนะ
นั่นน่ะสิ
กันต่อไป
อยากรู้แล้ว
ลุ้น
ท่านคิดยังไงข้าก็คิดเหมือนท่านนั่นแหละ
ที่นี่ตัดสินยุติธรรมอยู่แล้ว
ใช่
รอฟังผลลัพธ์กันแล้วกัน
รอมานานแล้วเนี่ย
องค์รัชทายาท
องค์รัชทายาท
พวกท่านตรวจสำนวนและตัดสินก็ดีแล้ว ข้าจะทำหน้าที่แนะนำในขั้นตอนสุดท้าย
ผู้พิพากษาในวันนี้ต้องเป็นองค์รัชทายาทอยู่แล้วส่วนข้าเพียงแค่คอยแทรกเรื่องหน้าขันเท่านั้นองค์รัชทายาทเชิญด้านนี้เพคะ เชิญใต้เท้าลั่วเจ้าค่ะ